อันนี้นะคะที่วัดคีรีวัดมณีวงศ์นะคะภายในบรรยากาศถ้ำพญานาคค่ะ
ขอพรร่วมไว้ใช้ ได้นะครับ
เมืองบาดาลนะคะ
เมื่อวันมีนาคานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวาอารักษ์ในจุดที่นี้นะครับพร้อมจะอวยพรให้พรญาติโยมทุกท่านทุกคนเนาะ
พอดีป้าป๋าเกิดวันเสาร์พอดีนะคะมา
ที่มาไหว้มา
สักการะ
ไหว้ปู่ไหว้ย่าถวายน้ำถวายปูได้แล้วเป็นสุขตามเงินทานเงินทานขันห้านะครับ
นะคะ ปู่พญานาค นะคะที่วัดมณีวงศ์แห่งนี้นะคะ
ครอบครัวได้ครัวครอบครัวได้เนาะถวายทานขันห้านะครับ ก็จะมีอย่างองค์ปู่ศรีสุโธนะครับพ่อปู่ศรี
ค่ะมีประตูรัตนมณีบาดาลนะคะ
สุโธเนาะถวายทานขันห้านะครับ
ต่อไปจะเป็นถ้ำบาดาลนะคะ
รถเมล์พระบารมีพระ นะครับสร้างถ้ำพญานาคด้วยกันนะครับจะสร้างถ้ำพญานาคด้วยกันนะครับ
นะคะ <laughs> เดี๋ยวลองแตะดูนะคะ มือถึงหรือเปล่านะคะ
เนาะทำวันนี้เปลี่ยนปู่วันนี้เหตุปู่ทันตานะครับเพราะว่า
ถึงค่ะ
ถ้าวันที่นะครับต้องซื้อปูนะครับ
<laughs> เนี่ยค่ะ บรรยากาศภายในถ้ำนะคะ
ครับเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วพระสงฆ์ท่านตั้งนะโมสวดพร้อมกันเลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต
สวยงามมากๆค่ะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในประเทศไทยนะคะ
ข้าแต่
นครบาดาลนะคะ
เถิด
วังรัตนมณีมหาบาดาลนะคะ
ขอน้อมถวาย พระไตรจีวร พร้อมจตุปัจจัย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บรรยากาศภายในถ้ำนะคะ
และญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ตลอดทั้งพ่อปู่ศรีสุโธ
ข้างในนี้ก็เย็นนะคะอากาศสบายๆนะคะ
และแม่ย่าศรีปทุมมา เราพญานาคา ในถ้ำบาดาลนี้ด้วยเถิดสา ธุ ครับโอเคพระเจ้าให้เราจับตานะครับสาธุ
นี่นะคะ ข้างในก็จะมีเกจิอาจารย์นะคะ
สา ธุ สาธุ
นี่ค่ะ
ขอประทานเข้าหน่อยนะครับ โอ้รูปสามรูป
นะคะรอบๆโบสถ์นะคะ
สาธุ
รอบๆ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน